Dance ก็ดี entertain ก็ฉ่ำนะคะ กับการแสดงความสามารถของเด็กรุ่นใหม่ที่ก็มีฝันละค่ะ บนเส้นทางบันเทิง มาโชว์ร้องแบบนี้ร้องเล่นเต้นกันแบบสุดพลังนะคะทำให้นักแสดงสาวป๊อกปิยธิดาค่ะ ที่มานั่งแท่นเป็นกรรมการ ตัดสินนะคะอยู่ด้านหน้าเลย แล้วก็เป็น acting master ด้วย บอกเลยหนักใจละค่ะ รักพี่เสียดายน้อง เพราะว่าเด็กๆสมัยนี้ทำถึงนะคะ ไปสุดกันหลายด้าน ซึ่งถ้าให้นางเอกสาวมาลงประกวด เจ้าตัวบอกว่าคงจะได้กลับบ้านก่อนแน่นอนละค่ะ นักแสดงยุคใหม่ต้องร้องเล่นเต้นได้ครบจบในคนเดียว ซึ่งต่างจากในอดีตนะคะป๊อกปิยธิดาบอกว่าในฐานะนักแสดงรุ่นพี่ การที่น้องๆมีความสามารถหลายด้านเป็นเรื่องดีค่ะ เป็นช้อยส์ให้กับคนเบื้องหลังด้วยนะคะ
พอเขาครบมาแล้วเนี่ยมันจะมีการเลือกใช้ จากผู้จัดต่างๆจากงานต่างๆสามารถดูได้ว่าเด็กคนนี้เนี่ยสามารถมีศักยภาพพอที่จะเล่นทำอันนี้อันนี้อันนี้ได้เขามีให้เลือกใช้ 3-4 ด้านเนี่ยเขามีให้เลือกใช้ได้หมดแล้วแต่ว่าคุณจะไปเจอกับโอกาสอะไรมากกว่า
ปัจจุบันค่ะเวทีเฟ้นหานักแสดงหน้าใหม่เพิ่มมากขึ้นนะคะ ซึ่งหลายคนมองว่าอาจจะดูสวนทางหรือเปล่ากับงานบนจอแก้วที่เราก็ทราบข่าวกันว่าปรับตัวลดลงค่ะหรือว่าปรับเปลี่ยนคอนเทนต์นะคะ แต่ไม่ว่าใครจะได้รับโอกาสที่ฝันไว้หรือไม่ รุ่นใหญ่ที่ทำงานมาเกือบ 30 ปีอย่างพี่ป๊อกเนี่ยซึ่งมีบทบาททั้งในทีวีในออนไลน์ก็ทำมาแล้วนะคะ ฝากแนวคิดมาค่ะ ให้กับรุ่นน้องที่มีฝันในวงการบันเทิงไว้แบบนี้ค่ะ
เราต้องยอมรับกฎธรรมชาติอย่างหนึ่งว่ามันจะต้องมีในคนหมู่มากมันจะต้องมีใครสักคนที่มันเด่นขึ้นมาและสามารถยืนระยะอยู่ได้ตลอดไปหรือว่าจะมาแค่บางครั้งแล้วเขาก็อาจจะหายไปด้วย เหตุผลต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นเหตุผลทางตัวเองหรือว่าเหตุผลทางสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้น ก็แค่อยากบอกว่าถ้ามีโอกาสเข้ามาแล้วทำให้ดีที่สุดแสดงศักยภาพของเราให้ดีที่สุดแล้วก็รักในอาชีพการมีตัวเลือกที่มันเยอะขึ้นมันก็ดีกว่าไม่ใช่หรอ เราก็จะได้เห็นมุมมองแปลกๆใหม่ๆคือถ้าเผื่อสมมติว่าในโลกนี้มีนักแสดงเด็กแค่2คนเรามีให้เลือกใช้แค่2คนหรอมันไม่ดีกว่าหรอถ้าเราจะมีสัก20คนให้เราเลือกได้ให้เราได้เลือกใช้ในโอกาสต่างๆกันแต่ละทั้งนี้ทั้งนั้นก็รักษาคุณภาพของตัวเองให้ดีแล้วก็พัฒนาขึ้นทุกวันด้วย
ใกล้ปีใหม่แล้วนะคะ ก็เลยได้ถามถึง plan ปีหน้าค่ะ พี่ป๊อกแซวว่าขอให้ตัวเองเนี่ยนอนเยอะกว่าเดิมดีกว่านะคะ แต่ถ้ามีเวลาพักจากงานละครและถ่ายรายการ ก็อยากไปเที่ยวเมืองรองค่ะ เที่ยวต่างจังหวัดตามสไตล์นอกแผนที่นะคะ รายการท่องเที่ยวกึ่งสารคดีที่ก็ทำกับสามีตั๊กณภัสรันค่ะ เป็น